คุณแมทธิวดีนแล้วครับ
ลูกน้ำเป็นฝ่ายเดินเข้าหาเลยครับวันนี้ชิงจังหวะเดินก่อน เพราะรู้ว่าโอ้โหถ้าไปเล่นจังหวะฝีมือนี่อาจจะไม่ทันเมรีครับ ต้องใช้ความแข็งแกร่งเดินเข้าหาก่อน ถีบซ้ายยันไปครับเมรียังนิ่งๆยังเฉยๆอ้าวมีหมัดขวามาแล้วครับ
ไม่สไตล์ของเธอก็คือขาลุยอยู่แล้วครับลูกน้ำครับ เป็นประเภทถอยหลังหกล้มครับ แล้วก็แหมมันเหมือนจะเข้าทางครับเมรีนี่เป็นสไตล์พวกแนวดักจังหวะครับ เป็นประเภทจังหวะสองคุมเชิงดูครับ ลูกน้ำหลุดก็โดนสวนครับ
ต้องดูจังหวะดีๆครับเข้าออกลูกน้ำ ทีมงานวันนี้ก็ค่อนข้างมั่นใจนะครับใน ฝีมือของเมรีเข่าศอกมวยไทยครับ
นี่ครับตีก่อนเลยครับลูกน้ำเมรีตีคืนครับอะไรแขนสู้กันอยู่ครับโอ้ยดูความเก่าของเมรีครับ
ไม่ง่ายครับวันนี้ลูกน้ำ
ตั้งตั้งเข่าขวางคาครับลูกน้ำทำอะไรไม่ถูกครับ อ๋อตอนนี้เนี่ยตอนนั้นนี่อยู่เข่าศอกมวยไทยเข่าศอกมวยไทยนี่เป็นค่ายมวยไทยของคนออสเตรเลียนะครับ โอ้คนละแข้งครับอ่า
ไม่ยอมเสียเปรียบครับเมรีครับ แต่จะให้เดินก่อนนี้อาจจะยังไม่ใช่สไตล์มวยของเธอ เข้าไปครับได้สองแข้งครับลูกน้ำ
โอ้โดนขวางหน้าครับเมรี ตี โอ้ลูกน้ำวงในนี่ เห็นชัดเลยครับ ว่าโดนเหลี่ยมของเมรีครับ ทำยังทำอะไรไม่ได้ครับ แต่วงนอกก็ยังทำได้ดีอยู่นะครับลูกน้ำดูครับหมัดหนึ่งสอง
โอ้โห เจอจังๆครับสวยครับอ้าวได้แข้งซ้ายแข้งหนึ่งครับลูกน้ำ วงในรัดดันเข้าไปตีโอ้โหแข็งแรงครับลูกน้ำครับโชว์ความแข็งแรงครับดันเข้าเชือกแต่ว่าเมรีครับใช้ความเก่าครับยกขวางไว้
ยัง เป็นลูกน้ำครับที่ยังเป็นฝ่ายเดินอยู่ครับ มุ่งมั่นความมุ่งมั่นนี่สูงมากครับลูกน้ำ จิ้มลำตัวครับ แล้วก็พยายามจะรวบตีครับเมรีก็ตีสวนครับ โอ้ย
ตีด้วยแจกยิ้มด้วยครับเมรี
โอ้ไม่มีให้กินฟรีเลยครับคู่นี้ นี
เริ่มเดินขวางแท่งแล้วครับ ไล่แขนตีบุรีรัมย์กับปทุมธานีโอ้ขวางหน้าป้ายหน้าตีเลยครับลูกน้ำ
โอ้
เดินลุยแหลกครับ
โอ้ยจะโตขึ้นมาเป็นยุงหรือเปล่าครับลูกน้ำ
แล้วดูครับโอ้โห เมรีนี่ได้ทีขึ้นห่มเลยครับ
โอ้ตั้งศอกดักด้วยครับเมรีตีโอ้ลูกน้ำอาศัยความแข็งแรงครับ โอ้ที่บริเวณใต้ตาเมรีใต้ตาซ้ายนี่มีอาการช้ำๆครับไม่แน่ใจว่าโดนศอกหรืออะไรครับ
อ้าวดึงหลบได้ครับสวยลูกนี้หัวแข้งขวาอ้าวคืนเหมือนกันครับ
โอ้ ยคือได้แข้งขวา
เกาะในตี โอ้โหอยู่ที่จังหวะของแต่ละคนจริงๆครับ จังหวะนี้เมรีลากมาตีครับโอ้โหสามเข่าได้ไป
เมรีคนนี้ไม่ได้ขี้เมานะครับ เมรีคนนี้นี่ออกกำลังกายครับอย่างฟิตเลยครับสามสิบเอ็ดดูครับรูปร่างของเธอ โอ้โหยิ้มครับแม่ทำได้ครับเมรี
ขวางไม่ให้ลูกน้ำตีนะครับ โอ้ลูกน้ำตอนนี้ก็เปิดฉากบู๊เต็มที่เลยครับเต็ม steam ครับ
งักโอ้โหดูขวางหน้าครับ เมรีดูขวางหน้าตี โอ้ย
นี่มีศอกด้วยนะครับพยายามมีศอก เฉือนไปบริเวณหน้าของลูกน้ำครับอ้าวหมัดขวาได้
อ่าดีครับ นั่นแหละครับโอ้พอเข้าวงในเหมือนจะ ไปอยู่ในเขตแดนของเมรีมากกว่าครับ อยู่วงนอกก็ทำดีๆอยู่แล้วครับลูกน้ำ
โอ้แล้วจะอ่อนแรงลงไปเองนะครับแบบนี้ครับโดนตีไปเรื่อยๆ
โดนกดโดนตีโดนโถมน้ำหนักลงไปนี่มันเปลืองพลังครับ โอ้ใช้แรงเยอะครับ
แต่ลูกน้ำก็มั่นใจในสภาพร่างกายตัวเองครับว่าแข็งแรงแข็งแกร่งพอครับ ที่จะยืนอัดกับเมรีได้เต็มสามยก
โอ้โหกองเชียร์สองฝ่ายก็โบกกันจ้าละวันเลยครับ
โอ้โหเข่าตีชัดเจนจริงๆครับเข่าของเมรีชุดนี้
โอ้โหลูกน้ำคิดผิดหรือเปล่าครับไปท้าดวลวงในกับเมรีครับ เนี่ยครับอยู่วงนอกยังต่อยยังได้อยู่ครับ นั่น เอาอีกแล้วโดนเมรีชวนวงในอีกแล้วครับ
เมรีก็รู้แล้วครับว่าจะต่อยยังไงครับเจอกับลูกน้ำครับ
โอ้โหแล้วดูมาสีหน้าไว้เมรีครับ ต่อยไปยิ้มไปดูมั่นใจครับ
แจกยิ้มทั่วสนามเลยครับ เข้ามาแทงอีกล็อกมาโน้มมาตีโอ้โห
โอ้ยจังหวะนี้ชัดเจนครับโอ้โห
ตีอีกแล้ว ไปอีกแล้ว แม่ลูกน้ำก็สู้ก็สวนนะครับเอามีงัดศอกสู้ครับ
อ่ะดีครับมีนั่นแหละครับ
เกลียวครับแสดงให้เห็นถึงพลังมหาศาลแต่ว่าดูวงในครับพยายามจะจับครับเมรี
โอ้สวนเหมือนกันครับเมรีเอา โอ้ยไม่มีช่องไฟเลยครับลูกน้ำ โอ้ขาลุยตัวจริงครับ
แฟนๆวันนั้น ชอบอกชอบใจเลยครับมวยต่อยกันสนุกครับไม่มีหยุดไม่มีพักต่อยลำตัวแล้วครับลูกน้ำ
ก็อย่างว่าครับไฟนั้นนี่เป็นไฟชิงแชมป์ด้วยครับ
ลากมาลากมา โอ้โหลากเข้าเชือกมาตีได้ไหม มีงัดศอกครับลูกน้ำเริ่มจะมีงัดศอกอือหือเข่าซ้ายกระทุ้งดี
เมรีแกก็ยังยิ้มอยู่ครับยังอารมณ์ดีครับยังมั่นใจว่าตัวเองคุมสถานการณ์ได้ครับ
จิตวิทยาชั้นสูงเลยเลยครับ
โอ้แต่ลูกน้ำนี่ไม่สนครับ เดินบู๊เดินชนอย่างเดียวครับ
เข้ามาหลุดครับ แม่เมรีน่าจะจับจังหวะได้เลยครับเห็นแล้วครับ ลากมาตีโอ้โหต่างคนต่างได้
โอ้ลูกน้ำก็ตีคืนครับ
มาแล้วครับเข่า
แต่ยังยัง ยังบอกไม่ถูกครับว่าใครนี่ นำอยู่ครับ
อืมแข้งขวา ไป ถีบซ้าย
โอ้ เธอไปฉันมาเลยครับอืมนี่ครับ
อืมทั้งคู่นี้ถือว่าต่อยเอาใจแฟนมวยเลยครับ
โอ้โห ไม่ไม่เอาเปรียบผู้ชมเลยครับ โอ้ศึกแห่งศักดิ์ศรีครับสาวบุรีรัมย์กับสาวปทุมโอ้ยตี อืม
คือผลเนี่ยมีคนแพ้ชนะอยู่แล้วนะครับแต่ทั้งคู่นี้ถือว่าชนะใจคนดูเลยครับสู้กันแบบนี้ครับ ไม่มีมาเต้นมารอมารีอะไรกันทั้งนั้นเลยครับ
เนี่ยครับ
เข้าไปจิ้มลำตัวเลยครับลูกน้ำ
แปดนาทีแล้วครับยังไม่มีหยุดเลยครับ
ขยับเข้ามาครับต่อยลำตัวอ่ะตอนนี้หันมาเล่นงานลำตัวครับด้วยหมัด เมรีนี่เตรียมพร้อมอยู่เลยครับ
ขยับขยับเข้าไปครับลูกน้ำ โยกสร้างจังหวะโอ
อือหื
้
อ
ย
โอ้โหเอาได้เข่าเหมือนกันครับลูกน้ำ
เอ้า เมลีก็กระทุ้งคืนครับ
แหมกองเชียร์นี่ก็ต่างมั่นใจเลยครับ ดูครับมีโชค โยกกันทั้งบนเวทีล่างเวทีเลยครับเอาแข้งขวาได้ครับ
เตะเอาคืนแข้งซ้ายคืนขวาคืนซ้ายคืนครับโอ้โห โอ้ทันกันจริงๆครับ ลูกน้ำสร้างจังหวะอยู่แต่โดนเข่าของเมรีเข้าไปครับ
ลากมาตีโอ้โห
โอ้แล้วก็เป็นมุมน้ำเงินครับลูกน้ำกอกลมเกลียวครับ ขยันกว่าครับ <laughs> โอ้แต่เกมนี่สนุกสูสีสุดๆนะครับ